ากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เขาจะอยู่ในป่าธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ บางท่านก็จะไม่ค่อยมีบางพื้นที่นะคะ ก็จะนิยมนำไปปลูกไว้รับประทานเป็นผักค่ะทุกคน ประโยชน์ของเขาก็คือสามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะ ผักติ้วจะมีรสชาติ บางท่านก็จะไม่ค่อยมีบางพื้นที่นะคะ ก็จะนิยมนำไปปลูกไว้รับประทานเป็นผักค่ะไว้ค่ะ สวยงามไหมคะผักติ้วนะคะทุกคนค่ะ เขาก็จะมีดอกที่สวยงามมาโขกให้ละเอียดหรือว่าตำเนาะค่ะเนาะบ้านเฮากับบ้านของเราก็จะบอกว่าตำ บางท่านก็จะไม่ค่อยมีบางพื้นที่นะคะ ก็จะนิยมนำไปปลูกไว้รับประทานเป็นผักค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบของเขานะคะ เราก็จะมี น้ำปลาผงนัว น้ำปลา มาแล้วค่ะทุกคนก็พาเพื่อนๆมาดูผักติ้วนะคะ นี่เลยนะคะ ผักติ้วของเราสวยสุดนี่เลยนะคะคนดอกเขาค่ะ สวยงามไหมคะ สวยค่ะ สวยงามไหมคะผักติ้วนะคะทุกคนค่ะ เขาก็จะมีดอกที่สวยงาม มาแล้วค่ะทุกคนก็พาเพื่อนๆมาดูผักติ้วนะคะ นี่เลยนะคะ ผักติ้วของเราสวยสุดเป็นดอกสีขาวค่ะ สวยงามมาก เราจะ เก็บไปทำนี่ก็จะเป็นดอกเล็กๆของเขานะคะ นี่เลยค่ะทุกคนดอกเล็กๆของเขาพอเขาโตขึ้นมาหน่อยเขาก็จะ เบ่งบานประมาณนี้เลยนะคะคนดอกเขาค่ะ สวยงามไหมคะ หรือว่าจะเป็นแกงเห็ดนะคะ เราก็จะใช้ผักติ้วเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเราจะไปรับประทานเป็นผักเคียงนะคะ อยู่ใน เป็นป่าธรรมชาตินะคะ นี่เลยค่ะ ที่เราจับต้องได้นะคะ สวยงามมากเลยนะ หรือว่าจะพูดอีกอย่างก็ซากุระเมืองไทยนะคะ ดอกสวยมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาชม หรือว่าจะเป็นแกงเห็ดนะคะ เราก็จะใช้ผักติ้วเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเราจะไปรับประทานเป็นผักเคียงนะคะ หรือว่าจะเป็นแกงเห็ดนะคะ เราก็จะใช้ผักติ้วเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเราจะไปรับประทานเป็นผักเคียงนะคะทำให้ละเอียดเนาะ แล้วก็มาผสมกับเนื้อปลาหรือว่าไข่ต้มนะคะ ตำรวมกันเข้าไปทำเหมือนกับเราทำซุป มาโขลกให้ละเอียดหรือว่าตำเนาะค่ะเนาะบ้านเฮากับบ้านของเราก็จะบอกว่าตำนี่ก็จะเป็นดอกเล็กๆของเขานะคะ นี่เลยค่ะทุกคนดอกเล็กๆของเขา พอเขาโตขึ้นมาหน่อยเขาก็จะ เบ่งบานจะเป็นลาบหมูลาบเนื้อลาบไก่ลาบปลาอย่างนี้ได้ทุกอย่างเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ยอดเขาสวยมากเลยค่ะ อยู่ใน เป็นป่าธรรมชาตินะคะ นี่เลยค่ะ ที่เราจับต้องได้นะคะ สวยงามมากเลยนะ นี่ก็จะเป็นดอกเล็กๆของเขานะคะ นี่เลยค่ะทุกคนดอกเล็กๆของเขา พอเขาโตขึ้นมาหน่อยเขาก็จะ เบ่งบานประมาณ นี้ บางท่านก็จะไม่ค่อยมีบางพื้นที่นะคะ ก็จะนิยมนำไปปลูกไว้รับประทานเป็นผักมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เขาจะอยู่ในป่าธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ หรือว่าจะเป็นแกงเห็ดนะคะ เราก็จะใช้ผักติ้วเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเราจะไปรับประทานเป็นผักเคียงนะคะล้านะคะ แล้วก็จะมีผักชีต้นหอม พริกป่นหรือพริกสดก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ คนดอกเขาค่ะ สวยงามไหมคะ แล้วก็ส่วนประกอบของเขานะคะ เราก็จะมี น้ำปลาผงนัว น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็จะมีผักชีต้นหอม พริกป่นหรือพริกสดก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนประกอบของเขานะคะ เราก็จะมี น้ำปลาผงนัว น้ำปลา มาแล้วค่ะทุกคนก็พาเพื่อนๆมาดู ผักติ้วนะคะ นี่เลยนะคะ ผักติ้วของเราสวยสุดมาโขลกให้ละเอียดหรือว่าตำเนาะค่ะเนาะบ้านเฮากับบ้านของเราก็จะบอกว่าตำซุปมะเขือนะคะ จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ แมลงเยอะมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาจะมาดอมดมเกสรของดอกผักติ้วนะคะเนาะ เป็นอยู่ใน เป็นป่าธรรมชาตินะคะ นี่เลยค่ะ ที่เราจับต้องได้นะคะ สวยงามมากเลยนะ หรือว่าจะพูดอีกอย่างก็ซากุระเมืองไทยนะคะ ดอกสวยมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาชม เป็นดอกสีขาวค่ะ สวยงามมาก เราจะเก็บไปทำให้ละเอียดเนาะ แล้วก็มาผสมกับเนื้อปลาหรือว่าไข่ต้มนะคะ ตำรวมกันเข้าไปทำเหมือนกับเราทำซุป บางท่านก็จะไม่ค่อยมีบางพื้นที่นะคะ ก็จะนิยมนำไปปลูกไว้รับประทานเป็นผักค่ะหรือว่าจะเป็นแกงเห็ดนะคะ เราก็จะใช้ผักติ้วนะคะเนาะ หรือว่าเราจะไปรับประทานเป็นผักเคียงนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบของเขานะคะ เราก็จะมีน้ำปลาผงนัว น้ำปลาจะเป็นลาบหมูลาบเนื้อลาบไก่ลาบปลาอย่างนี้ได้ทุกอย่างเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ยอดเขาสวยมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกเล็กๆของเขานะคะ นี่เลยค่ะทุกคนดอกเล็กๆของเขา พอเขาโตขึ้นมาหน่อยเขาก็จะเบ่งบานประชมนะคะ นะคะทุกคน ประโยชน์ของเขาก็คือสามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะ ผักติ้วจะมีรสชาติชมนะคะ ทางบ้านนะคะทุกคน ก็ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมคลิปนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ ทางบ้านนะคะทุกคน ก็ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมคลิปนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนก็พาเพื่อนๆมาดูผักติ้วนะคะ นี่เลยนะคะ ผักติ้วของเราสวยๆให้ละเอียดเนาะ แล้วก็มาผสมกับเนื้อปลาหรือว่าไข่ต้มนะคะ ตำรวมกันเข้าไปทำเหมือนกับเราทำซุป เป็นผักที่รับประทานสดๆได้นะคะ เขาจะดูต้นเขาต้นนี้ก็จะไม่ใหญ่มากนะคะเนาะที่เราจับต้องได้เขาจะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะทุกคน ประโยชน์ของเขาก็คือสามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะ ผักติ้วจะมีรสชาติทางบ้านนะคะทุกคน ก็ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมคลิปนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ ธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ดูต้นเขานะคะ ต้นไม่ใหญ่มากค่ะ เราสัมผัสได้เนื่องจากว่าเขาอยู่ต่ำเนาะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นดอกเล็กๆของเขานะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ดอกเล็กๆของเขา พอเขาโตขึ้นมาหน่อยเขาก็จะเบ่งบานประมาณหรือว่าจะเป็นแกงเห็ดนะคะ เราก็จะใช้ผักติ้วเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเราจะไปรับประทานเป็นผักเคียงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นลาบหมูลาบเนื้อลาบไก่ลาบปลาอย่างนี้ได้ทุกอย่างเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ยอดเขาสวยมากเลยค่ะ ใส่เราทำซุปเนาะ ซุปผักติ้วนะคะ ก็ทำประกอบอาหารได้หลากหลายหลายอย่างนะคะ หรือว่าจะนำมารับประทานกับลาบนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกเล็กๆของเขานะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ดอกเล็กๆของเขา พอเขาโตขึ้นมาหน่อยเขาก็จะเบ่งบานประมาณให้ละเอียดเนาะ แล้วก็มาผสมกับเนื้อปลาหรือว่าไข่ต้มนะคะ ตำรวมกันเข้าไปทำเหมือนกับเราทำ